หากพูดถึง Ghibli ก็พลาดเรื่อง มิติวิญญาณมหัศจรรย์ ไปไม่ได้เลยค่ะ เรื่องนี้เป็นอนิเมะระดับรางวัลออสการ์ โดยเรื่องเล่าถึง จิฮิโร่ เด็กหญิงวัยสิบปีที่บังเอิญหลุดเข้าไปอยู่อีกมิติหนึ่งในระหว่างการเดินทางย้ายบ้าน โดยพ่อแม่ของเธอนั้นถูกสาปให้กลายเป็นหมูเนื่องจากกินอาหารของเหล่าเทพเจ้าเข้าไป ท่ามกลางความสับสนและความหวาดกลัว จิฮิโร่ได้รับความช่วยเหลือจากเด็กหนุ่มปริศนาที่ชื่อ ฮากุ และได้เข้าไปทำงานในโรงอาบน้ำของ ยูบาบา แม่มดผู้ทรงอิทธิพลแห่งโลกวิญญาณ สุดท้ายแล้วจิฮิโร่จะช่วยให้พ่อแม่กลับเป็นมนุษย์อีกครั้งได้หรือไม่ และเธอจะหาทางออกมาจากมิติวิญญาณได้อย่างไรนั้น ต้องติดตามกันต่อในเรื่องค่ะ เรื่องราวของ โซฟี่ สาวทำหมวกวัย สิบแปด ปีที่ได้รับการช่วยเหลือจากพ่อมดหนุ่มปริศนานามว่า ฮาว ในขณะที่เธอถูกทหารลวนลาม จากเหตุการณ์นี้เองเธอจึงจับพลัดจับผลูเข้าไปพัวพันกับความขัดแย้งระหว่างฮาวและแม่มดแห่งทุ่งร้างอย่างช่วยไม่ได้ และนั่นก็ทำให้เธอถูกแม่มดแห่งทุ่งร้างสาปให้กลายเป็นหญิงชรา เธอจึงออกเดินทางไปหาปราสาทเวทมนต์ของพ่อมดฮาวเพื่อขอความช่วยเหลือและหาวิธีกลับคืนสู่ร่างเดิม โซฟี่ได้เจอเพื่อนใหม่มากมาย และเธอก็ได้เข้ามาอยู่ในปราสาทแห่งนี้ในฐานะแม่บ้าน นี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวการผจญภัยอันแสนวุ่นวายของเธอกับพ่อมดฮาว โทโทโร่เพื่อนรัก นับว่าเป็นแอนิเมชันสมัยเด็กในดวงใจของใครหลายคนเลยก็ว่าได้ โดยเรื่องเล่าถึง ซาสึกิ และ เม สาวน้อยทั้งสองคนที่ย้ายบ้านมาอยู่แถบชนบทกับพ่อ เพื่อที่จะได้อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลที่แม่นอนรักษาตัวอยู่ ในแต่ละวันพวกเธอสนุกสนานกับการสำรวจบริเวณบ้านใหม่ จนได้บังเอิญไปเจอกับ โทโทโร่ สัตว์วิเศษผู้พิทักษ์ป่าตัวอ้วนกลม ซึ่งต่อมาก็ได้กลายเป็นเพื่อนรักของเด็กสาวทั้งสอง หลังจากการพบเจอกันในครั้งนี้ เรื่องราวสนุกสนานสุดอัศจรรย์ก็ได้เกิดขึ้นมากมาย ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าตัวละครน่ารัก และเรื่องราวก็ประทับใจมากเลยทีเดียวค่ะ เจ้าหญิงกระบอกไม้ไผ่ เป็นเรื่องราวที่ถูกดัดแปลงมาจาก ตำนานเจ้าหญิงคางูยะ ซึ่งเป็นตำนานเก่าแก่ชื่อดังของญี่ปุ่น โดยเล่าถึงคนตัดไผ่และภรรยาที่เก็บเด็กทารกผู้หญิงจากกระบอกไม้ไผ่มาเลี้ยง ทารกน้อยเติบโตขึ้นมาเป็นสาวงามในเวลาอันรวดเร็ว และก็ได้นำพาความมั่งคั่งมาให้ทั้งสอง คนตัดไผ่จึงตัดสินใจย้ายเข้าไปอยู่ในเมืองหลวง และทำทุกวิถีทางเพื่อที่เธอจะได้ใช้ชีวิตอย่างเจ้าหญิงที่แท้จริง คนตัดไผ่เปลี่ยนชื่อเธอเป็น คางูยาฮิเมะ ทั้งยังจ้างครูมาฝึกให้เธอเป็นกุลสตรีชั้นสูง และก็ง่วนกับการหาคู่มั่นหมายให้แก่เธอ โดยที่ทั้งหมดนั้นไม่ใช่สิ่งที่เธอต้องการเลยแม้แต่นิดเดียว เรื่องราวของ อันนา เด็กสาวเงียบๆวัย สิบสอง ปีที่กำพร้าพ่อแม่ตั้งแต่เด็กอันนาเติบโตมาแบบโดดเดี่ยวและไม่เคยคิดว่าตนเองเป็นที่ต้องการของใครเลยแม้กระทั่งผู้อุปการะของเธอ จนวันหนึ่งเธอต้องย้ายอยู่ที่บ้านญาติในชนบทชั่วคราวเพื่อรักษาโรคหอบหืดซึ่งเป็นโรคประจำตัวของเธอตั้งแต่เด็กและที่นี่เองที่ทำให้อันนาได้พบกับมานี่เด็กสาวผมบลอนด์ปริศนาที่อาศัยอยู่ในคฤหาสน์ร้างทรงยุโรปริมน้ำโดยเหมือนว่าจะมีเพียงแค่อันนาเท่านั้นที่มองเห็นเธอสุดท้ายแล้วมานี่คือใครกันแน่และความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะดำเนินไปอย่างไรนั้นก็ไปติดตามกันต่อได้เลยค่ะ เนื้อเรื่องย้อนกลับไปในช่วงที่ญี่ปุ่นกำลังเร่งพัฒนาประเทศเพื่อรับมหกรรมกีฬาโอลิมปิกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ มัตสึซากิ อูมิ เด็กสาววัย สิบหก ปีผู้สูญเสียพ่อไปในช่วงสงคราม ได้เข้ามาอยู่ในชมรมหนังสือพิมพ์ละติน ควอเตอร์เดียวกันกับ คาซามะชุน บรรณาธิการหนังสือพิมพ์ของโรงเรียน โดยทั้งสองและเพื่อนคนอื่นต่างก็ร่วมกันปกป้องชมรมแห่งนี้ไม่ให้ถูกทำลายจากสภานักเรียน และความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ค่อยๆพัฒนาไปอย่างเรียบง่ายและน่ารักสมวัย แต่แล้ววันหนึ่งชุนได้ค้นพบความจริงว่าอูมิอาจจะเป็นน้องสาวแท้ๆของตนเอง แล้วความรักของทั้งคู่จะลงเอยอย่างไร ต้องไปรับชมต่อกันให้ได้เลยนะคะ เรื่องราวของ อาริเอตี้ สาวตัวจิ๋วสูงเพียง สิบ เซนติเมตรที่อาศัยอยู่ใต้ถุนของบ้านหลังหนึ่งกับครอบครัว เธอดำรงชีวิตโดยการหยิบยืมของกินของใช้ในบ้านหลังนั้นมาใช้ ภายใต้กฎเหล็กว่า ห้ามให้มนุษย์เห็นเด็ดขาด แต่แล้ววันหนึ่งกฎนี้ก็ไม่เป็นผลอีกต่อไปเมื่อ โช หลานชายเจ้าของบ้านได้มาเจอเธอโดยบังเอิญ ซึ่งเขาเป็นคนที่คอยช่วยเหลืออาริเอตี้มาโดยตลอดตั้งแต่เจอกันจนเกิดเป็นความผูกพันอันน่าประทับใจแต่ก็แสนเจ็บปวด เพราะแท้จริงแล้วโชป่วยเป็นโรคหัวใจอยู่ และกำลังรอรับการผ่าตัดสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะดำเนินไปอย่างไร ไปรับชมกันต่อได้ในเรื่องเลยค่ะ เรื่องราวของโซสุเกะ หนุ่มน้อยวัยห้าขวบที่ช่วยชีวิตปลาตัวหนึ่งซึ่งติดอยู่ในขวดโหลออกมา เขาได้นำปลาตัวนั้นมาเลี้ยงและตั้งชื่อให้ว่าโปเนียว อย่างไรก็ตามแท้จริงแล้วโปเนียวเป็นถึงธิดาเจ้าสมุทรแห่งท้องทะเล โดยมีแม่เป็นเทพธิดาแห่งมหาสมุทร และมีพ่อเป็นมนุษย์ผู้ซึ่งเกลียดชังมนุษย์ด้วยกันเอง แม้ว่าหลังจากนั้นเธอจะถูกพ่อตามตัวพบและพากลับบ้าน แต่ด้วยความดื้อรั้นโปเนียวจึงหนีออกมาอีกครั้งและกลับมาหาโซซุโกะในร่างของเด็กผู้หญิงโดยไม่รู้ตัวเลยว่าตนเองได้เผลอปล่อยน้ำยาอมฤตอันทรงพลังของพ่อออกมาสู่ท้องทะเล เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องวุ่นๆทั้งหมดและมิตรภาพอันแสนน่ารัก เป็นเรื่องราวของหนุ่มสาวทั้งสามคนในจังหวัดโคจิที่เล่าย้อนโดย ทาคุ พระเอกของเรื่องเรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นเมื่อทาคุและเพื่อนสนิทของเขาได้ตกหลุมรักผู้หญิงคนเดียวกัน ซึ่งก็คือ ริคาโกะ เด็กสาวที่ย้ายมาเรียนจากโตเกียว ความสัมพันธ์ของทั้งสามคนจึงกลายเป็นรักสามเศร้าที่ยากจะลงเอย นอกจากนี้ไม่เพียงแต่เรื่องราวความรักเรื่องนี้ยังนำเสนอปมความขัดแย้งในครอบครัว ความแตกต่างของชนบทและเมืองหลวง และมิติที่หลากหลายของตัวละครได้อย่างลงตัว แอนิเมชันเรื่องนี้จึงมีความสมจริง นับว่าเป็นสไตล์การเล่าเรื่องที่แหวกแนวไปจาก Ghibli เรื่องอื่น แต่ก็มีเสน่ห์มากไม่แพ้เรื่องใด เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อ ชีต้า หญิงสาวผู้ถือครองศิลาลอยฟ้าได้ถูกกลุ่มสลัดอากาศโดล่าเข้าจู่โจมเรือเหาะที่เธอโดยสารอยู่ เธอพยายามหลบหนีและได้พลัดตกลงมาเจอกับ ปาสึ เด็กหนุ่มที่มีความฝันคือการค้นหา ลาพิวต้า อาณาจักรลอยฟ้าอันยิ่งใหญ่ที่ล่มสลายไปในอดีต ในขณะที่ทั้งคู่หลบหนีจากการถูกกลุ่มสลัดอวกาศไล่ล่า พวกเขาก็ได้ค้นพบโดยบังเอิญว่าศิลาลอยฟ้าที่ชีต้าถือครองอยู่นั้น คือศิลาลอยฟ้าของลาพิวต้าและแท้จริงแล้วลาพิวต้าไม่ได้ล่มสลายไปไหน แต่ยังคงลอยอยู่ที่ใดที่หนึ่งบนโลกใบนี้ ด้วยเหตุนี้เองการผจญภัยตามหาลาพิวต้าของทั้งคู่จึงได้เริ่มต้นขึ้น เรื่องราวของฮารุ เด็กสาวขี้อายที่ได้ช่วยชีวิตแมวสีม่วงตัวหนึ่งจากการถูกรถบรรทุกชน ซึ่งแมวตัวนั้นเป็นถึงเจ้าชายแห่งอาณาจักรแมวนามว่า ลูน ด้วยเหตุนี้เองเหล่าแมวจึงจะให้ของขวัญแก่ฮารุ โดยการให้เธอได้แต่งงานกับเจ้าชายแห่งอาณาจักรแมว ในระหว่างที่ฮารุกำลังคิดหนักเรื่องนี้ เธอก็ได้เจอกับบารอน แมวหนุ่มมาดเท่ที่จะเข้ามาช่วยให้เธอหลุดพ้นจากเรื่องราวอันแสนวุ่นวายนี้ อย่างไรก็ตามหลังจากนั้นฮารุก็ถูกทหารจับตัวไปยังอาณาจักรแมวที่ที่ทำให้เธอกลายเป็นแมวอย่างช้าๆแล้วเรื่องราววุ่นๆนี้จะลงเอยอย่างไรบารอนจะช่วยฮารุได้หรือไม่ ต้องไปติดตามกันต่อในเรื่องค่ะ ย้อนกลับไปในยุคมุโรมาจิของญี่ปุ่น เจ้าชายผู้หนึ่งนามว่าอาชิทากะได้ต่อสู้กับเทพอสูรทาทาริเทพแห่งความโกรธและเกลียดชังจนได้รับชัยชนะ อย่างไรก็ตามแขนข้างขวาของเขาโดนพิษของเทพทาทาริจนต้องคำสาป เขาจึงออกเดินทางไปยังป่าแห่งเทพชิชิ เพื่อที่จะขอให้เทพสูงสุดแห่งพงไพรช่วยแก้คำสาปให้ ทว่าเขากลับต้องเข้าไปพัวพันกับสงครามระหว่างเทพเจ้าแห่งป่าและเมืองโลหะนครอย่างเลี่ยงไม่ได้ โดยในเวลาเดียวกันนั้นเองเขาก็ได้พบกับหญิงสาวปริศนานามว่าเจ้าหญิงโมโนโนเกะผู้ซึ่งเกลียดชังมนุษย์และอาศัยอยู่กับหมาป่าสีขาวตัวยักษ์ในป่าใหญ่ มาต่อกันที่ผลงานชิ้นสุดท้ายของฮายาโอะ มิยาซากิ ซึ่งเป็นแอนิเมชันอิงประวัติศาสตร์ช่วงสงครามโลก ที่เล่าเรื่องราวชีวประวัติของจิโร่ เด็กหนุ่มผู้หลงใหลในเครื่องบิน แม้ว่าเขาจะต้องล้มเลิกความฝันในการเป็นนักบินด้วยปัญหาด้านสายตา แต่ก็มุ่งมั่นจนภายหลังได้เป็นถึงวิศวกรชื่อดังผู้ออกแบบเครื่องบินรบให้กับญี่ปุ่น โดยแอนิเมชันเรื่องนี้ดำเนินเรื่องแบบตัดสลับระหว่างชีวิตการทำงานของจิโร่ และเรื่องราวความรักระหว่างเขากับนาโอโกะ เด็กสาวที่เคยได้จิโร่ช่วยไว้จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ ก่อนจะกลายมาเป็นคู่รักในอนาคตของเขา เรียกได้ว่าเป็นแอนิเมชันที่แหวกแนวและมีเสน่ห์มากเรื่องหนึ่งเลยล่ะค่ะ เมื่อมังกรทั้งสองตัวสู้กันจนอีกตัวล้มตายลงสมดุลของดินแดนแห่งโลกทะเลก็เริ่มมาลายหายในขณะที่บ้านเมืองกำลังวุ่นวายอาเรนเจ้าชายแห่งเมืองเอนลาดก็ถูกร่างมืดของเขาควบคุมจนทำให้เขาฆ่าพระราชาซึ่งเป็นพ่อแท้ๆของตนก่อนที่จะขโมยดาบและหนีออกมาเขาได้มาเจอกับเกตพ่อมดผู้ยิ่งใหญ่และทั้งคู่ก็ได้ร่วมเดินทางไปยังเมืองฮอตโดยมีแผนที่จะหยุดพ่อมดคอปไม่ให้เปิดประตูระหว่างดินแดนแห่งความเป็นและความตายเขาทั้งคู่จะหยุดยั้งพ่อมดคอปได้หรือไม่ และอาเรนจะเอาชนะร่างมืดอันลึกลับของตนได้หรือไม่นั้นติดตามกันต่อทาง Netflix ได้เลยค่ะ วันนั้นวันไหนหัวใจจะเป็นสีชมพูแอนิเมชันที่สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนทำตามฝันของตัวเองเล่าเรื่องราวสะท้อนชีวิตในวัยเรียนการมุ่งมั่นทำตามความฝันและความรักครั้งแรกของเด็กวัยมัธยมต้นทั้งสองคนได้แก่ชิซูกุสึกชออิมออะเด็กสาวผู้รักการอ่านเป็นชีวิตจิตใจ และเซอิจิอามาซาวะเด็กหนุ่มที่มีความฝันอันยิ่งใหญ่คือการได้เป็นช่างทำไวโอลินที่ประเทศอิตาลีหลังจากที่ชิซูกุได้พบกับเซอิจิเธอก็เริ่มมุ่งมั่นที่จะไล่ตามความฝันในการเป็นนักเขียนบ้างสุดท้ายแล้วชิซูกุจะสามารถทำตามฝันของตนได้หรือไม่ และความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะดำเนินต่อไปอย่างไรก็ต้องไปลุ้นกันต่อในเรื่องเลยค่ะ ถ้าพูดถึง Ghibli แล้วก็คงขาดเรื่องแม่มดน้อยกิกิไปไม่ได้อย่างแน่นอนโดยเรื่องเล่าถึงกิกิ แม่มดน้อยแสนน่ารักวัยสิบสามปีที่ต้องออกจากบ้านไปทำงานเป็นแม่มดฝึกหัดเป็นเวลาหนึ่งปี โดยมีจิจิแมวดำซึ่งเป็นเพื่อนรักของเธอออกเดินทางตามไปด้วยแม้ในตอนแรกกิกิจะรู้สึกว่าผู้คนในเมืองไม่ค่อยต้อนรับเธอ แต่สุดท้ายเธอก็ได้ใช้ความสามารถในการขี่ไม้กวาดของเธอให้เป็นประโยชน์โดยการบินส่งสินค้าให้แก่ร้านขนมปังของโอโซโนะ นอกจากนี้กิกิก็ได้พบกับเพื่อนใหม่มากมายที่คอยให้กำลังใจในตอนที่เธอรู้สึกท้อแท้หรือกระทั่งตอนที่เธอสูญเสียพลังเวทมนต์จนไม่สามารถบินได้อีกต่อไป เมื่อมนุษย์เริ่มขยายที่ดินทำกินและถากถางป่ามากขึ้นฝูงตัวทานุกิที่อาศัยอยู่แถบเนินเขาทามะบริเวณชานกรุงโตเกียวจึงต้องหาหนทางรับมือเพื่อที่จะได้รักษาบ้านของตัวเองเอาไว้ได้ในที่สุดเหล่าทานุกิก็ตัดสินใจใช้ความสามารถในการแปลงร่างออกไปหลอกหลอนผู้คนโดยหวังที่จะทำให้เหล่ามนุษย์หวาดกลัวจนต้องเตลิดหนีออกไปกันหมดแต่โชคร้ายที่เมื่อเวลาผ่านไปจำนวนประชากรมนุษย์ก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแผนการจึงไม่เป็นผลสุดท้ายแล้วการต่อสู้ของเหล่าทานุกิจะลงเอยอย่างไรและจะสามารถอยู่ร่วมกันกับมนุษย์ได้หรือไม่นั้นก็ต้องไปติดตามกันต่อได้ในปอมโปโกะทานุกิป่วนโลกค่ะ เรื่องราวของ พอโค อดีตนักบินรบของอิตาลีที่ถูกสาปให้มีใบหน้าเป็นหมู พอโคได้ผันตัวมาทำหน้าที่คอยช่วยเหลือผู้คนไม่ให้ถูกเหล่าสลัดอากาศคุกคาม ด้วยเหตุนี้เองเขาจึงโดนเหล่าสลัดอากาศหมายหัว และถูกนักบินคู่ปรับตัวฉกาจของเขาอย่าง เคอร์ติส จู่โจมจนเครื่องบินตกระหว่างเดินทางไปมิลาน แม้ว่าทางการจะประกาศว่าเขาเสียชีวิตไปแล้ว แต่แท้จริงแล้วพอโครอสชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์ เขาได้เดินทางต่อไปยังมิลานและได้พบกับฟิโอ วิศวกรสาวสวยสุดแกร่งที่นั่นซึ่งเธอผู้นี้คือคนที่จะช่วยเนรมิตเครื่องบินคู่ใจของเขาให้กลับมาผงาดบนศึกแห่งน่านฟ้าได้อีกครั้งหนึ่ง เรื่องราวของ ทาเอโกะ สาววัย ยี่สิบเจ็ด ปีที่เบื่อหน่ายกับชีวิตการทำงานในเมืองหลวง จนในที่สุดเธอก็ตัดสินใจเดินทางกลับบ้านของพี่เขยที่ต่างจังหวัดเพื่อลองไปทำเรือกสวนไร่นาดูบ้าง โดยแอนิเมชันเรื่องนี้ดำเนินเรื่องแบบเล่าสลับระหว่างเหตุการณ์ในอดีตและปัจจุบัน ทำให้คนดูได้ค่อยๆเห็นพัฒนาการและผลจากการตัดสินใจของตัวละครในอดีต แม้ว่าการดำเนินเรื่องจะค่อนข้างเรียบง่าย แต่ก็ดึงใจคนดูไว้ได้อย่างอยู่หมัด เรียกได้ว่าใครที่กำลังเบื่อหน่ายกับหน้าที่การงาน หากได้มาดูแอนิเมชันเรื่องนี้ก็น่าจะรู้สึกอิ่มเอมใจ หรืออาจจะจุด passion บางอย่างในตัวได้ไม่มากก็น้อย ความสำเร็จของแอนิเมชันเรื่องนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้มีการตั้ง Studio Ghibli ขึ้นมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เลยก็ว่าได้ค่ะ โดยเรื่องเล่าถึง นาซิก้า เจ้าหญิงแห่งอาณาจักรหุบเขาแห่งสายลมที่ยึดคติอยู่แบบพึ่งพาอาศัยธรรมชาติ โดยในขณะที่นาซิก้าพยายามใช้สันติวิธีในการต่อสู้กับฝูงโอมุ ซึ่งเป็นแมลงยักษ์ในพื้นที่ป่าพิษผู้คนในเมืองอื่นกลับเลือกที่จะทำสงครามอย่างจริงจังและหาทางคืนชีพอสูรยักษ์เพื่อทำลายล้างเหล่าโอมุและป่าพิษที่กำลังแผ่ขยายไปทั่วโลก นาซิก้าจะหยุดยั้งสงครามแห่งความเกลียดชังระหว่างมนุษย์และผืนธรรมชาติได้อย่างไรนั้น ก็ไปติดตามชมกันต่อผ่าน Netflix ได้เลยนะคะ
คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด